นี่ตึง ตึง ตึงโอ้โห พอของดีอีกครับเต็มกอ เอาจัดการนี่ อืม อืมแต่นี่ยังอยากแก่อยู่ด้วยครับเด้ออย่าวายผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม พอกันย่ำแรงๆครับพี่น้องครับ พา มาหาเลาะปลาหน่อไม้กระสะนะครับหน่อไม้ไผ่ป่าใหญ่อ่ายังบ่เกิดนะครับเด้อผมไปเลาะเมืองหลายป่าแล้วยังบ่เกิด เอ่อหน่อไม้กระสะมันเริ่มเกิดแน่จักหน่อยแล้วก็เลยพาพี่น้องมาเข้าป่านะครับมื้อนี้ แรงวันที่สี่มิถุนายนนะครับสองห้าหกเจ็ดนะครับ พาเข้าป่าหาหน่อไม้ย่ำแรงๆครับมาคนเดียวครับ ป่าแบบป่านี่กว้างเติบนะครับที่ว่ากว้างเติบ ปีที่แล้วก็มาอยู่นะครับแต่ปีที่แล้วนะเป็นไฟใหม่เอาจังได้กะไปรุ่นไปเบิ่งน้ำกันครับผมฝากช่อง YouTube ไว้นำนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามเพจ Facebook ให้ผมนำนะครับเรื่องเอาไปเบิ่งน้ำกันครับว่าสิเป็นจังไดเนาะ เดินทางนี้ครับกอแรกว่าผมเดียวเห็นแต่ว่าก็มีห้อยคนมาหาเลยนะครับป่านี้มันค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ คนหาบ่ทั่ว อ๋อมีอีหลีครับ อยากหกแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อหน่อไม้นี่ ผมถางบ่ไหวหกแห้ง หน่อไม้กระสะเนาะมันค่อนข้างที่จะหก อ่าประเดิมเริ่มแรกครับสองหน่อ คอยส่องไปทางนี้เบิ่งดู เป็นได โอ้ มีคนหาอยู่ครับ เสียงหยัง เสียงนกบ่ ทางนี้นอนหนึ่งครับบ่แม่นอย่างเดียวผมย่านแต่คนมาหายิ่งไก่ปลานะ ที่ผมย่านนะ เพื่อขั้วคากนี่ เติมมันนี่ยากเลย มาทางพี่ครับ อึ๊บโอ้โห หนึ่งสอง สามครับโอ้ นี่ นอนหนึ่งอยู่เลิกเนี่ย สามครับ อยู่นี่อีกหนึ่งนอ อึบอึบอ๋อ นี่ครับ งามหมด ต้มจืดไว้ครับหน่อไม้กระซ่าเป็นแบบ หน่อไม้ที่แซ่บมากครับ นี่ กำลังเกิด อือหือสีชมพู สวยๆอยู่นี่ครับหน่อหนึ่งได้อยู่ เอาเอาซ้ำนี่ละหักไปนะมันก็แก่แล้วครับเริ่มแก่แล้ว พาด มาทางปีครับ ห่อนได้ปาดเอาไว้ยังได้ห่อนครับพี่น้องครับนี่ นี่มีอยู่สองสาม ข้างบน นี่หักมันมือครับ ไผ่ป่านะครับเกิดเองตามธรรมชาติ ปีละเทือครับพี่น้องครับไปหาไปหน่อใหญ่ๆสงสัยเพิ่นเมียนเอาเบิดแล้วเพิ่นเอาไว้ให้แต่ หน่อน้อยๆละเอ้าต้มจืดเร็วคือกันละ ทางนี้อู้หกครับ คนเผาถึงครับหน่อไม้จน เงา เอาได้อยู่ นี่ครับ เอาหน่อเดียว ไปครับค่อยบูค่อยหมุนไป โอ้แดดก็ร้อนยามแลงเลยว่าฝนตกเพิ่งเช้าครับ ย่างไปเรื่อยครับโอ้เขาเจ้าเมียนเอาแต่หน่อใหญ่ๆครับพี่น้องครับ หน่อหนึ่งครับพี่หน่อหนึ่งจะเห็นว่าผู้เอา เมียน หน่อนี่กำลังมุดดินกันนะ โอ้โหว่าสิหน่อใหญ่อยู่เด่น โอ้โหแข็งครับยับขึ้น มีดไหมแล้วครับนี่ นี่ ทางนี้ครับ ทางนี้ครับหนึ่งหนอ หืม หนอใหญ่ครับ เดี๋ยวแต่งนี่ออกจังหน่อย อืม ทางนี้ครับ อยู่ข้างกัน ขึ้นไปข้างบนนั้นบ่ค่อยมีครับค้นหาไปละ อ่ามาเล่มข้างล่างแล้วกัน หกมากครับ อืม อืม สองหนอ สอง โอ้พอของดีอีกแล้ว ว้าว มีดไม้คมจั๊วะ นี่ นี่ตึง ตึง ตึงโอ้โห พอของดีอีกแล้ว กอมที่ประมาณนี้ครับพี่น้องครับนี่บ่สูงเลย นี่นะครับที่พี่น้องเดี๋ยวเห็น ก่อน้อยๆนี่แหละผมมายางเลาะเบิ่ง นี่ครับ หนึ่ง อยู่ข้างในนะครับเด้อ สอง แวบๆเห็นอยู่นะครับ สาม อยู่ในมีสาม ย่างเข้ามาเลิกๆครับทางนี้ คนย่างมาถึงเอาจัดการ อือหือ อือหือ เอานี่ก่อน ปึ๊บ มันซ้อนกันครับ อีกนอนี่ครับนอมันใหญ่เลย ครับยับขึ้นนะครับด้วย คือทรงอ่อนอยู่ โอ้ โหผมตัดเลือกอยู่คุณตา เห็นตานี่ถือว่าแข็งครับ อันนี้ กำลังเกิดใหม่ครับ อือหือ นี่ น่ารัก นอนนี่ครับ นอนนี่ปาดยากได้ครับเด้อ นี่สวย เอาวันนั้นคือยังแดดอยู่ เพิ่แป๊บเดียว จะเป็น สิรับขอบฟ้านะครับ เอาคอยหาไปจักหน่อย ผมอยู่ไกลรถอยู่เด้ครับ แต่ว่าปลามัน เป็นปลาหน่อไม้ที่ บ่ค่อยหกปานใดเนาะ ก็เลยแบบพอหาไปได้ครับอ่ะไปเบิ่งทางหน้าครับ ปาดนอนนี่ครับพี่น้องครับ ยอดเอาเอาซ้ำนี่ละ อืมอยากแก่เนี่ยอยู่ครับ โอ้สวย นอนแบบไง สีชมพูครับ หกแน่แล้วครับด้วยทางไม่ค่อยได้ปานนี้ครับ โอ้โหโหนอนใหญ่อยู่ครับแต่ว่า อยู่เลิกนะครับเด้อผมตั้งกล้องวัฒนัดปานใด เอา เอารถนี่ โอ้ เอานอนนี่ก่อนนะครับเด้อ อืม ข้างใน อ๋อหนึ่ง คนเขาพอถึงครับ ยิ่งเขาเลิก ยิ่ง พอน้ำไม้ใหญ่ครับอันนี้เป็น กระสะด้วยครับเด้อกระสะนอนใหญ่ปะนี่โอ้ สุดยอดครับ นอนใหญ่จนเหลืองครับ โอ้ข้างในนั่นพอแล้วหาหมองเขากันครับบ่เอาบ่ได้ตรงนอนใหญ่ ห้ามยังห้ามเขาห้ามเขา อู้น ยางไก่เลยพี่น้องครับ โอ้โหโห โอ้ยลูกหลานมาหาอยู่หากินขอน้องใหม่ในเด้อไปอยู่ไปกินครับ โอ้ย ยางมาขนลุกครับ มืดเอากอดสุดท้ายแล้วกันครับผมสิฟ้าวออก ส่วนสิย่างไปหารถครับ ไก่เติบ เออลูกหลานหาอยู่หากินนะครับเด้อ ขอน้องใหม่ได้เด้อครับเด้อ นี่ครับ มาครับเต็มกอ เอาจัดการนี่ อืม อืมแต่นี่ยังอยากแก่อยู่เด้อครับเด้ออย่าวายผมปาดสูงเด้อ เอานี่ครับ มาทางนี้ อืมผาดเด้อนอนนี่เปิ้นมีดเปิ้นครับ เอานี่ครับ อืม หนึ่ง สอง สาม นี่ เปิ้นนอนหนึ่งนะครับเด้อมีผิดพลาดกันบ้างขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับผม ว้าว นอนหนึ่งครับก่อเดียวกัน พี่ครับมาคนทางพี่นะครับเด้อก่อเดียวกันครับ เอาครับนอนสุดท้ายของมือนี้แล้วครับเด้อ ค่ำแล้ว เดี๋ยวไปหอดรถครับเดี๋ยวสิสรุปผลงานมือนี้ให้เบิ่งนะครับเด้อ ไปแต่งที่บ้านเนาะ ถึงรถแล้วครับ มาเดี๋ยวสิสรุปผลงาน มื้อนี้ให้เบิ่งครับ อึบ อึบ นี่ เกือบเต็มถุงผ้าครับพี่น้องครับ หมานครับวันนี้ได้แต่นอนยังไงครับอืม อืมถ้ามันบ่มืดบ่ค่ำก่อนก็สิได้เต็มถุงผ้าหมดละ น้อยๆที่ถุงผ้าเขียว เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับโอ้ค่ำแล้ว ค่อยพอกันมื้อหน้าเด้อครับเด้อขอบคุณทุกๆการติดตามครับผมขอบคุณทุกๆการรับชมครับขอบคุณทุกเม่นขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับค่อยพอกันมื้อหน้านะครับสำหรับมื้อนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ